สวัสดีครับ ผมเซลนบจากบริษัทเทอร์มินอลอีซูซุสมุทรปราการ โชว์รูมเทอร์มินอลของเราตั้งอยู่ถนนบางนาตราดกิโลเมตรที่ 23 ฝั่งขาเข้าไปบางนานะครับ เดี๋ยวในวันนี้นะครับรถบรรทุกคันนี้ NR 130 นะฮะจะมีคิวส่งในวันนี้ ซึ่งลูกค้าท่านนี้ก็เป็นเจ้าของกิจการรับซื้อของเก่านะครับ เดี๋ยวลูกค้าจะรับรถแล้วก็เอาไปใช้งานด่วนๆเลย คันนี้นะครับใช้เวลาต่อตัวถังกระบะคอกแบบเปิด 3 ด้านนะครับ ใช้เวลาเพียงแค่ 24 วันนะครับ นับจากวันที่ลูกค้าชำระเงินดาวน์ก็เสร็จพร้อมส่งมอบเรียบร้อยเลย เดี๋ยวในวันนี้นะครับจะพามาชมบรรยากาศการส่งมอบรถคันนี้กันสำหรับรถคันนี้นะครับอย่างที่ถ่ายไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ มีการเปลี่ยนล้อกระทะผ่าเสริมแหนบนะครับ เพื่อรองรับน้ำหนักการบรรทุกได้ประมาณ 3 ตันถึง 3 ตันครึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูรถเพิ่มเติมกันอีกสักนิดนะครับ 24 วันนะครับสำหรับรถบรรทุกคันนี้ก็ใช้เวลาต่อเติม ก็เสร็จพร้อมส่งมอบลูกค้าเลย พร้อมจดทะเบียนป้ายเขียวเรียบร้อย เป็นกระบะเหล็กเปิด 3 ด้านนะครับ ซ้ายขวาแล้วก็รวมทั้งด้านหลัง ความยาวของตัวกระบะลูกค้าเลือกสเปคที่ความยาว3เมตร30นะครับ สูง2เมตร10กว้างภายนอกอยู่ที่2เมตรถ้วนนะฮะ แรปสีสวยๆแบบนี้เลย วันนี้ก็ครบกำหนดที่ลูกค้ามารับรถพอดี เนี่ยมีการเปลี่ยนล้อกระทะผ่าให้เรียบร้อยนะครับ ตามสเปคเลยรองรับการบรรทุกได้ประมาณ 3 ตันถึง 3 ตันครึ่ง พร้อมเสริมแหนบทางด้านหลังนะฮะ แล้วก็ในส่วนของการเสริมแหนบเนี่ยเราก็มีใบวิศวะลงในเล่มทะเบียนให้เรียบร้อยเลย เพราะว่ามีการดัดแปลงช่วงล่างตรงนี้ ต้องลงในเล่มด้วยนะครับ ว่ามีการเสริมแหนบ นี่มีการรับสีสวยๆแบบนี้เลยทั้งหมวกแล้วก็รับสีตัวหน้ากระบะพวกนี้ นี่มีการติดตั้งฟิล์มกรองแสงให้ แล้วก็มีแถมกล้องหน้าหลังให้ด้วยนะครับสำหรับ รถบรรทุกประเภทนี้แถมให้ด้วย เพราะว่าการมองหลังนะครับ จะค่อนข้างจะลำบาก มีแถมกล้องถอยหลังให้ด้วย นี่นะครับ กล้องทางด้านหลัง เปิดได้3ฝั่งเลยบรรทุกแบบจุใจเลยนะครับสำหรับกิจการรับซื้อขายของเก่านะฮะ เป็นกระบะเหล็กแบบพื้นเรียบ โอเค เดี๋ยวรอลูกค้าเดินทางมาสักครู่นะครับผม นี่ครับผม เจ้าของกิจการ ร้านรับซื้อขายของเก่านะครับที่สุนทรนะฮะ มารับรถเป็นที่เรียบร้อย นี่ ก็เป็นครอบครัวอีซูซุโดยตรงเลยนะครับ คันนี้ก็ออกมิวเอ็กไปคันนี้ก็ไปต่อยอดธุรกิจนะฮะเจ้าของกิจการตรงนี้ นี่สวยๆเลย พี่สุนทรครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จากศูนย์บริการเขาอธิบายการใช้งานเพิ่มเติมเกี่ยวกับการรับบริการนิดนึงฮะ นี่นะครับ ที่เราทำกันเป็นประจำนะฮะเวลาเข้าศูนย์บริการก็จะมีน้องๆ จากศูนย์บริการนะครับอธิบายขั้นตอน การรับบริการ ศูนย์อีซูซุทั่วประเทศเข้าได้หมดเลย เชิญเลยครับผม ไม่ว่าท่านจะออกรถที่โชว์รูมไหนนะครับก็สามารถนำรถของท่านเข้าโชว์รูม อีซูซุได้ทั่วประเทศเลยเกี่ยวกับการใช้บริการถ่ายเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะฮะ หรือว่างานรับประกันต่างๆเข้าได้หมดเลยเป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศเลย ไม่ต้องซีเรียสนะครับว่าท่านจะออกที่โชว์รูมไหน ใกล้บ้าน โชว์รูมไหนก็เข้าได้เลย